สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมเลยกับ ThunvaOfficial นะและตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดถ้ำกระบอกนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ บอกเลยว่าที่นี่ เป็นวัดที่เป็น signature นะครับนั่นก็คือเป็นพระที่สร้างจากหินลาวานะครับ ก็คือ เป็นการหล่อขึ้นนะครับ องค์ใหญ่มากนะผมว่าน่าจะทำยากมากๆเลยท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็องค์ใหญ่ขนาดนี้เขาเอามาตั้งที่นี่ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะว่ามี บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ บอกเลยว่าที่นี่เงียบสงบนะ แต่ว่าอากาศตอนนี้คือตอนเที่ยงนะค่อนข้างร้อนเลยท่านผู้ชม ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับนั่นก็คือเป็นพระนวลจันทร์นะครับ ผมส่วนทางด้านขวาจะเป็นพระ นวล
Rose gold necklace I gave her on.
พลันนะครับ พระนวลพลันนะครับ ก็ พระนวลจันทร์ครับพระนวลพันธ์นะครับ ความสูงนี่บอกเลยว่าประมาณตึก 6-7 ชั้นได้ปะ 6-7-8 ชั้นนะคือประมาณ อันนี้ ก็ราวๆประมาณ8 ชั้นนะเกือบ10 ชั้นนะประมาณนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็พระที่ท่านผู้ชม ลองดูผมนะในช่างกล้องอยู่ตรงนี้นะ ดูขนาดของพระและก็ขนาดของตัวผมนะครับ
Where are we going?
นี่
I said,
โอ้ใหญ่มากท่านผู้ชมโคตรใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีพระอีกหลายองค์นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะ
Run around the storm with you.
ก็เขาสร้างจากหินลาวานะเราก็ทาด้วยสีดำนะครับ แบบนี้นะครับ องค์ใหญ่มากๆนะ องค์ใหญ่ และนี่คือครั้งแรกนะที่เราได้มาเยือนกันที่วัดถ้ำกระบอกนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ถามคนขายไอติมแล้วนะครับ ว่าที่นี่มีถ้ำด้วยใช่ไหมเขาบอกว่ามีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในถ้ำด้วยว่าในถ้ำจะเป็นอย่างไรนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระองค์ใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาให้นามว่าอะไรนะเป็นพระชื่ออะไรนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ สีดำ ล้อมแบบใหญ่มากนะแล้วก็มีพระพุทธรูปตรงกลางนะครับ องค์ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มาสักการะขอพรกันหน่อยท่านผู้ชม
We got a good thing, baby, making all our dreams
สุดยอดนะครับ ลองหันไปด้านหลังโอ้โหแบบพระองค์ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ โคตรสุดนะ มาเดี๋ยวเราจะไปกันที่ถ้ำต่อนะ แล้วก็ถ้ำที่เราจะไปนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม เดี๋ยวตอนนี้ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศตรงนี้ก่อน
Roll with you.
I'm craving your love, baby. So when you coming home,
เราก็อยู่ตรง พระหินลาวานะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ตรงที่หน้าถ้ำนะครับ ลองสังเกตจากตรงนี้นะ คือตอนแรกเราว่าจะขึ้นไปเนี่ยลองซูมดูนะช่างกล้องลองซูมเข้าไป ลองสังเกตนะว่า บันไดนะเหมือนจะ เรียกว่าเหมือนจะ กำลังซ่อมแซมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือกำลังสร้างพระพุทธรูปนะครับ ตรงหน้าทางเข้านะครับ คือสังเกตจากตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นทางเข้าไปตอนแรกว่าจะขึ้นไปนะ แต่รู้สึกว่ามันอาจจะ ไปรบกวนการทำงานนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาสร้างกันนานแค่ไหนส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็น บ่อแก้วพิสดารนะครับเท่าที่อ่านตรงป้ายนะกำลังก่อสร้างอยู่นะท่านผู้ชมก็ลองสังเกตว่าเสาเนี่ยจะเป็นกระจกนะครับ เอากระจกมา ติดนะครับ ที่วัดก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็รอบนี้ก็ถือว่า ไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปในถ้ำนะครับก็ลองสังเกตถ้ำก็ น่าเข้านะ แต่ลองสังเกต บันไดนะ อย่างที่ย้ำไปนะครับ บันไดมันขาดนะครับ เห็นไหมช่วงล่างเหมือนจะพังทลายหรือถล่มนะครับ แล้วก็มีการก่อสร้างขึ้นนะครับ ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับแล้วก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะครับสำหรับถ้ำกระบอกก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราจะไปที่ไหนกันต่อ โปรดติดตามกันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าลากันไปกับ วิววัดถ้ำกระบอก ที่นี่นะครับ